The State Department is resuming U.S.
กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกลับมาเปิดให้ยื่นขอวีซ่า
student visa applications after a 3-week
นักเรียนนักศึกษาอีกครั้งหลังจากหยุดไป 3 สัปดาห์ แต่จะมีข้อกำหนดใหม่ ขณะนี้ผู้สมัครจะต้องให้สิทธิ์เข้าถึงบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของพวกเขาเพื่อให้รัฐบาลตรวจสอบ คาดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อนักศึกษาจีนโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาต่างชาติที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของสหรัฐ เพียงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอเตือนว่าสหรัฐจะเพิกถอนวีซ่าของพลเมืองจีนที่เชื่อมโยงกับพรรคคอมมิวนิสต์หรือผู้ที่ศึกษาในสาขาที่ละเอียดอ่อนอย่างเข้มงวด กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่ากฎวีซ่าฉบับใหม่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามครั้งใหญ่ในการปรับปรุงการตรวจสอบวีซ่าสหรัฐ โดยใช้ข้อมูลทั้งหมดรวมถึงสื่อสังคมออนไลน์ของผู้สมัครเพื่อคัดกรองบุคคลที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคง จากนี้ไปนักศึกษาที่ยื่นขอวีซ่าจะต้องตั้งค่าบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นสาธารณะ เพื่อให้รัฐบาลสหรัฐตรวจสอบได้ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎเสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธวีซ่า เมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงต่างประเทศได้หยุดสัมภาษณ์วีซ่านักศึกษาต่างชาติเป็นการชั่วคราว เพื่อเตรียมขยายขอบเขตการตรวจสอบสื่อสังคมออนไลน์ ปัจจุบันมีนักศึกษาจีนมากกว่า 275,000 คนที่ถือวีซ่าสหรัฐ การเคลื่อนไหวใหม่นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นระหว่างวอชิงตันและปักกิ่ง ซึ่งเกิดความกังวลเกี่ยวกับการจารกรรม การแทรกซึม และข้อพิพาททางการค้า